บี พี อาร์ แหละช้าสุดแล้ว
การหมดแล้วเดี๋ยวก่อนที่จัดใช้ไม่ได้แล้วนะ
<laughs> ใช้อยู่ใช้อยู่อ๋อไม่มันจะมันจันนี้แล้วเหรอ
จัดแล้ว
หลายอย่างใช้ไม่ได้ ถ้าขวดแวมไพร์ก็ จะไม่ได้ใช้ละ
ใช้วิชา
ไป
ใช้วิชา
มา
โอ้ย
เอา
เอาเหรอ
หมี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 
ไม่นะถอนแล้วถอนแล้วถอนแล้ว
การตายมันเสียตั้งแต่เรื่องใหญ่ ไหนไม่แสบ
อยู่ในห้องนู้น
เออ
ตอนมาไปเก็บเขาอ่ะ
เขาไปเก็บอะไรกัน
เอาเฮฟวี่แซก
เอา
ไม่มีพัด
ขอบคุณครับ
โอ้โอ้
วิ่งแล้ว
อย่าให้หลุดท้อนนะ
หยุดแล้วไป
น้ำแข็งเกิดน้ำแข็งเกิด
ทันไหมหรอก
ทันทัน มันเวลาเยอะอยู่
ขอบอลหน่อยครับ
อืมเหรอ
ไปไม่ต้องไปแล้วนะ
ปล่อยให้ตลอดเลย
ไม่ได้
ไปแล้วต้องไปแล้วต้องไปแล้ว
ได้
ไม่ได้มัน
เออไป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 
one shot มันไม่ถึงกับ one shot แต่มันแรง My sweet boy
เสร็จแล้วก็ปล่อย
ลืมดึง
ไม่มีใครได้ช้าด้วย
ได้เลยนะช้า
เขาเอง
ไม่ได้แล้วไปเข้าเร็ว เปิดก่อน
ใครวะอย่าให้รู้นะ
โอ้ทำทำทำเรื่องเลย
อย่าชัดชัดเองเดนะ
ยาชัดๆ
เอเดนด้วย
ก็ต้องมี
ไรแดก
ชาร์จกล่อง
เออ กล่องกล่อง
เฮติแหวน เก็บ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  ล็อกแป๊บ เดี๋ยวหาย
เอ๊ะจะบอสแล้วใช่ไหม
ใช่แต่อยาก อ๋ออ๋อหาห้องปลอดภัยแล้ว
อ๋อ
จำไม่ค่อยได้
อืม ไม่ มันมีเหรอ
โดดมากันครับ
เดี๋ยว
ไม่รู้
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวพอแล้วนะโอเคมันเปลี่ยน skill กัน
โอเค ใครโดนไฟก็ไปเผาแล้วก็ฆ่านะเดี๋ยวเดี๋ยวบอส
ไปพร้อม
พี่มันมีเซิร์ฟ ยู เอส ด้วยเหรอ
ก็นี่ไงเซิร์ฟ
เซิร์ฟเอ็นเอ
ยูเอส
เนี่ยแหละ
ที่เราเล่นกันอยู่
อ๋อ
โอ้ย
ชาร์จยิงไกลๆหน่อยอย่าเข้ามาใกล้ๆอย่าเข้ามาใกล้
ลาวา
แล้ว ข้างหลังเลยพี่โกข้างหลังนู้น
เห็นแล้ว ตัวเดียวปะ
ตัวเดียว
ไฟก็กลับมา ต่อไปอย่างห้ากันครับ
อืม
ไม่ต้องไปแล้วนะ
ก็ว่าใครวิ่งสวนออกมาวะ เอ็น พี ซี
ระวังระเบิดไป ไปล็อกขา
ไม่ใช่
ระเบิดแน่
ยังไงล็อกขาได้
เอ้ย มาข้างหลัง
ระวังระเบิดตรงนี้ถอยมา
ตัด
ตายตาย
โนเดนยา
ถอนไม่หมดเลย
โดนระเบิดใช่ไหม
เป็นเยอะ
เออ
โกพี่อาตายอีกแล้วอ่ะดูดิ
คิวเลอร์วิ่งอยู่ไป
โอ้ใช่ดูเลยวิ่งอยู่
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มล้มเปลี่ยนทาง เออ ชึบ ปึ๊บ พร้อม
โอ้ยลืม
จะปล่อยเขา รอดไหม
มันโดนวงซ้อนกันน่ะ
ไปไหน
ไม่ต้องหันนะ
รอบไปได้ที่มีไฟสอง
นี่ตายเพราะไอ้ไปนี่เอง เอา
Disgusting interlopers! You think summoning is all I can do? Why not come down and show us, hag? Not a beast of your own, eh? She will die soon enough. You all will. Cowardly witch. We've got them on the back foot. Let's keep the pressure on.
คืออะไรกัน
Come on.
อิติฟอตัส
ได้มาดิวอซับ
ของนะพี่อาร์ต
ฮะ บานี้เหรอ
อืมเดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวค่อยให้
หมดแล้วมั้ง
นี่เราเอาตัวหลักมานี่มัน เห็นอยู่แล้วนี่
ไม่ไฟไม่มีตัวหลัก
ที่เห็นนะ
ไปสกิลโฟได้
ฮะ
ไปมีสกิลสองทีข้างหน้า
มีก่อนที่เกมมอจะเข้าอีก
คือสิ่งที่เขาไป
เรดาร์
ว่าเราจะรอดถ้าเราใส่
ฮะ
เราถามโฟว่าเราจะรอดไหมถ้าเราใส่ กับบอสสุดท้าย
<laughs>
เอิ่ม
ไม่น่า เดี๋ยวลองดูก่อนรอบแรกก็ใส่ไปก่อนเพราะว่ามันจะมี stack อยู่ อีก นั่นไง
หมดนะ
เวลาครับ
เอาสไปอะ
<laughs>
มอสมา
เออก็ถอนมาตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
น่าจะโดนทำปีนี้ละ
happy happy one shot
ชาร์จแล้วนะแล้วก็แบดมันแล้วด้วย สวัสดีครับชื่อสบายครับโสดครับ
ติดครับ
ครับ
ใจเย็นรอแป๊บ
Stay down,
เปลี่ยน skill
Come on, we're getting close to the ritual.
เอา สองคนป่วย หายแล้วเหรอครับ
อืม
ไม่หายไม่หาย
พอเล่นได้ครับ
What is it?
แต่ยังไม่หาย
เล่นได้ครับบังคับ สาม DPS อีกแล้วพี่ต้น
มาแล้วไป
วอใส่นั่นดีกว่า ไอ้แมงวีอ่ะ
เอามันโดดได้ไง
อืมทำไมจะโดนสองเด้งสองที
โดนกระเด้งไปเด้งมาเหมือนมาริโอ ต้นเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
The storm's rage is endless!
ตีเลยตีเลย
ตีโกเลมด้วยตีโกเลมด้วย
ตีทำไมตีทำไม
ตีโกเลมด้วยตีโกเลมด้วย
ไม่มีใครตีโกเลมเลย
เออ
You have no idea what kind of forces you are meddling with. Think you can lock me out? I'll knock that pretty down off your shoulders. Bring them down! Damn it, reinforcements. I'll hold off the Reachmen as long as I can. You kill those witches. Scum! No! Slay them anyway!
ถึงแล้วถึงแล้วอ้าวอีกกลุ่มหนึ่งนี่ว่ะ
ก
Settle, Heaty. You'll disturb the ritual.
น่าจะอยู่
It must be perfect. Isn't that right, Mother? It is, dear one.
รอบแรกลองถุงมือดูก่อน
If we wish to reap the reward,
กาตัง อ่า ไหนตั้งยี่สิบห้าคอน <laughs> เจ็ดคิวแป๊บ
เอ้าทำไมมันเป็นรูปอะไรเอ่ยอ่ะ
มันอยู่ในดันคุณวัด
เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยว
ใช่ มันอยู่ในดันมันต้องรีโหลด
ไปไม่อัปเดตหรอ
มันไม่ใช่
เออไปอัปเดตเฉยๆนี่แหละ
ใช่ไม่อัปไม่อัปเดต add-on
ไปเลยไปไปเลย
ยังพี่
ยัง
เริ่มหมื่นหกพอป่าวะ
กดผิดด้วย
ไปแยก
เราเลี้ยงยักษ์ไว้ใช่ไหม
ไม่
ไม่เลี้ยงพี่จะเลี้ยงทำไม
เลี้ยงเลี้ยง
ไม่ชิปเมนต์
ไปมันยืนไม่ไหว
เราเราช้ำๆกัน
มันมันเลี้ยงมันเลี้ยงไอ้รอบตัวสองได้ไหมครับหรือต้องเลี้ยงตัวแรก
เออเนาะ
น่าจะถึง แบบให้บอสเป็นสุดท้ายอะไรเงี้ยใช่ไหม
Castaways.
สไปเขาเริ่มแล้ว
All this way only to die.
หลับไปเรียก
ต้น
ไปเรียกบอสเฉย
Let us put an end to their sad tale.
ไว้นะ
Send them to an icy grave.
ไปแล้ว
ๆไปที่ผมนะ
เปิดได้นะ
ไม่เพิร์ครับ
ตายแล้ว
ไปไปบอสสองเลย ไปไปนั่นเลย
หายแล้วไม่มีเมจิก้าถอน
มีไฟไหมไม่มีเลยเหรอ
แล้วตัวมาตรงบอสสองต่อเลยพี่อาร์ต คุณโกฝากตีจนผมตีเอง
เองเองไปตีบอส เอ้ยก็เขา
ไอ้เอ้ยพายุ
โกตีบอสเลยเอา
เดี๋ยวตี
ให้
ตัวทีตัวทีไม่รู้
ตีบอสซะหน่อย พี่อาร์ตมาจุบหน่อย
ตัวสล็อตอัปเดต
ได้ได้ น้อง
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันพี่อาร์ตไปเลยผมชุบเองให้ผมตีเอง
เขามันตาม ไม่ได้ละ
พี่อาร์ตไม่ได้ละพี่อาร์ตติ้งไป
โอเค ผมตีไอ้ลูกน้องเอง หน้าประตูทางออก
ตีตัวบอสบอส
อือฮึ ผมจะ เกิดไฟไหมวะ
ได้
ตีบอสเลยนะ
ไปคอส
แป๊บหนึ่งกำลังรอมันออก
เฮ้ยผมต้องเพิร์ดไฟว่ะ
ไว้เลยครับ ล็อก
โอเค
พี่อาร์ตเข้ามาเดี๋ยวผมฮิวให้ เลือดบั๊กเหรอใช่ปะ
สี่สี่มันสี่
มันบั๊กใช่ไหมผมฮิวอยู่
ไม่พี่อาร์ตไป
หักแล้ว
ใส่ถุงมือว่ะ ตีเลยนะตีตายเลยเนาะ
ตีตายเลยตีตาย เดี๋ยวผมแบทตัวสี่
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
บอสสองเอ่ออยู่สามกับสี่ไป
หมดละหมดละ
โดนโดนโดนออกไป
พี่อาร์ตเปลี่ยนตัวเลยเปลี่ยนตัวเลย
เกือบตาย
ใครตาย
ผมเกือบตายผมไม่ตี
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งอีกทีหนึ่ง ไปแยกหมด
หมดแล้ว
พี่อาร์ตปาบอลมาตรงนี้นะ
เอ๊ะ ผมต้องเพิร์ดละ
ถอยถอยหลังเป็นแนวตรงนะอย่าเบี้ยวอย่าเลี้ยว
ปาปาไปคอนบอส
หมดแล้วหมดแล้ว
อะไรนะ
เหลือ สี่กับสามกับสี่
ไปแบทสามให้ผมเต้นไปฟัง สาม
สามสามสาม
ผมตีนทางเข้าทางเข้า
ได้ได้ผมตีทางออก วันนี้ผมก็
มาเอาสองนะ
ผมไปหนึ่งเออผมไปไอเนี่ยสี่สี่
แย่งกันเวส
โอเคคุณต้นอย่าไปเข้าผมเหมือนเดิมนะเดี๋ยว โดนเผาอีก ต่อไปออกแล้ว อ่าเดี๋ยวรอบหนึ่งที่เคยใช้
รอบหนึ่งมันไม่ต้องแบนแล้วนี่
ไม่แบดไงแต่ว่าหมาย
มันผมอะไรดี
สอง
ผมสอง
ต้นสี่สไปสาม
โอเคครับ บอสแล้วบอสแล้ว
อ่าไม่ตายเลย
ได้แอคอีกแล้ว
สแต็กสี่
Scattered their wicker-clad lackeys, but I really wanted a crack at those hags.
<laughs> ผมเก็บ stack จากไอ้ลูกน้องมันเนี่ยได้สิบเอ็ดนะ
โอ้โห แต่ว่า
สี่หมื่นห้า
ใช้ได้นะที่ไม่ตาย
ผมได้อะไรวะ
โนเดสเลยอ่ะพี่อาร์ตอะไรเนี่ย
โคตรละลาย
อืม ผมได้ belt
Inscribed part of the
ใครอยากแลกกับ belt มั่ง
scroll, but just a part.
เออ
belt สวยนะ
ตอนนี้ขายหมดครับ
belt สวยนะ
ขายหมด
This might just be the
ไม่เก็บเลย สองดันเนี่ย
วัดมาแทน
รอมาราคาสักหมื่น
โอ้ ครับพูดบ่อย
คุณวัดมาบ้างไหม
ไปก่อนเลยครับ
เดี๋ยวผมออกให้บอกให้
ไปส่งเพจก่อนยังมา
เออเออส่งเพจนี้
อ๋อมันเปลี่ยนไอดีแล้วครับมัน
ใช่ใช่
ใช่ครับ
เบดี้เบดี้ต้น
อ๋อ
หืม
เบดี้เอาเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะพี่อาร์ต